มาพี่น้องผม มา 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 ลุย อุ้ย น้ำไหลคัก น้ำไหลเกินว่ะ น้ำไหลเกิน ฝนกะตก ฝนกะตกพี่น้อง เอาจั่งใดดี ฝนกะตก ฝนตกพี่น้อง ฝนตกพี่น้อง โอ้ย พยายามไปเบิ่งบ่วงก่อน ไปเบิ่งบ่วงก่อน จะกลับมาแถวนี้ ไป ไป อุ้ยปุ้ยเลยอะ ทางมันอุ้ยปุ้ยเลย จักตรงผู้ใดบ่ฮู้ ไปต่อ ไม้ใหม่ ไม้ใหม่เลย โอ้ย มื้อนี้เป็นจั่งใดบุ มา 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 ขอแก้คืนแน่มื้อนี้ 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 อุ้ย ปลาเข็ง บ่เข้ายุ่งสีเลย แก้วอะ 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 แก้ว ต่อเลยคันแนวนี้ โอ้ ไม้แรกก็หมานแล้วพี่น้อง ขนาดสักบ่ถืก ไปต่อเลย ต่อเลย บ่ได้มายามตรงหมู่เจ้าเด้อ ข่อยมาหมู่เจ้าก็เบิ่งคลิปอยู่ดอก เอฟซีนาโนนเฮา บ่ได้มายามตรงยามตอนเด้อ มาสักปลาให้พี่น้องได้เบิ่งกัน พุ้นน่ะ ตรงไม้พร้อม อุ้ย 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 มุ่นน้ำ คือไวแท้วะ อุ้ย ปลาเข้าเต็มโต่งเลยพี่น้อง ปลาเข้าเต็มโต่งเลย โต่งผสม โต่งผสม พู้นน่ะ พู้นน่ะ อุ้ย ปลาเข้าเต็มโต่งเลยพี่น้อง อุ้ย ปลาค่อ ปลาค่อเข้าเต็มโต่งเลย บ่อนเฮาสิได้แต่ปูนี่บ่ นั่นปู เดี๋ยว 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 เทียมีปลาค่อ โอ้ ปลาค่อเพิ่นแหม ปลาค่อเข้าโต่ง พู้น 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 พี่น้อง พู้น พู้น ดิ้น เห็นบ่ ดิ้น ดิ้น บ่เห็นโตมัน บ่เห็นโตมัน เอาให้พี่น้อง อุ้ย ทอสากกะเบืออยู่ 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 อุ้ย นั่นดิ นั่นดิ นั่น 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 ตำอยู่นั่น ตำอยู่นั่น เฮาเสียจังใด ท่อนละ โอ้ ปลาค่อ ปลาค่อ อยู่บ่พี่น้องวะ อยู่บ่ แก้วอะ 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 แก้ว ต่อ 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 บ่าวมีบอกแล้ว อุ้ย ปลาตัวนี้คือตัวใหญ่สิ โอ้ย เหี้ย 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 อย่าว่ามาเอาอยู่โต่งเด้อ สักเห็นเห็นเด้อ หลักฐานมีเด้อ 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 บ่ได้ลักเอาอยู่โต่งเด้อ เดี๋ยวเฮาไปเอาตอกไปสั่นซันโวหนูพี่น้อง ไปเฮา เฮ้ย น้อยก็ถืกแบบนี้ หมานแท้ โอ้ เอามาขัน ขันอีหยัง มาขันคนซั่นบ่ มา ขออีกจักไม้ ขออีกจักไม้แน่นะ ปลาเข็งก็ได้ ปลาหยังก็ได้ ตอนนี้แม่นเบิด ตัวท่อนิ้วก้อยก็สิสัก ไปใส่ปลาดุกไปใส่เบิด ไปต่อพี่น้องผม ต่อ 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 มาลุ้นปลาดุกนำกันจักโตบัดเทื่อมี โอ้ เพิ่นปล่อยน้ำ เพิ่นปล่อยน้ำ โอ้ย มองพี้ก็หลายแล้ว บาดมาสิเห็นปลาพี่น้อง โอ้ น้ำหลาย โอ้ ปลาดุก ปลาดุก โอ้ย ปลาดุก เอ้า ฮอดไสบุนี่ ฮอดไสล่ะ อุ้ย ดุก อุ้ย ตกงามๆ เลย นี่ก็ตรงคือกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็ตรงของเขาเจ้าคือกัน นี่ก็ตรงคือกัน เอาตรงๆ เลย สารภาพตามตรง ตาบ่าวมีบ่ได้มายามของหมู่เจ้าเด้อ เออ ตรงตรง อุ้ย ปลาดุกตัวหันแหม เฮ็ดจั่งใดสิพ้อมันอีกบาดนี้ คือไวแท้วะ ลมมาแล้ว ลมเย็นๆ อย่าตกเด้อฝนเอ้ย พลาดแล้วพลาดเลยวะ มันคือไวแท้วะ ดุกนาเต็มๆ ไหม ขอเต็มๆ จักไม้แหน่นะ ถืกบ่ถืกอีกเรื่องหนึ่ง โอ้ ขุ่นอยู่ หม่องนี้ขุ่นอยู่ หม่องนี้ขุ่นอยู่ มีลุ้น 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 คันขุ่นแนวนี้มีลุ้น คันขุ่นแนวนี้มีลุ้น น้ำขุ่นแนวนี้มีลุ้น เดี๋ยวมันโผล่หัวออกมาก่อนพี่น้อง อุ้ย ปลาค่อ ปลาค่อ กูว่าแล้ว ปลาค่อ ปลาค่อ พี่น้อง ปลาค่อ มาเบิ่งว่ามันสิออกไส มาเบิ่งว่ามันสิออกไส โอ้ ติดขัดนิดๆ หน่อยๆ ติดขัดนิดๆ หน่อยๆ เขาอยู่ก้นตงแล้ว เขาไปอยู่ก้นตงแล้ว ตอนนี้ขุ่น ขุ่น ขุ่นอีกแล้ว ขุ่นอีกแล้ว มันกำลังหลุด มันกำลังหลุด เดี๋ยวมันออกมา เดี๋ยวมันออกมา บ่ให้พลาดกันแล้วกันนะ บ่ให้พลาดกันแล้วกันนะ มันสิหลุดไปไส มันสิหลุดไปไส ปลาดุกตัวนี้ไหม บ้า มันสิออกมาเลย โอ้ เงียบเลย ไป ไหม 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 จังโง่ขึ้นมา จังโง่ขึ้นมา จังโง่ขึ้นมาพี่น้อง เดี๋ยว โอ้ นี่ นี่ ดุก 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 ตัวงามๆ ปลาค่อ ปลาค่อ มั่วเลย มั่วเลย ถืกบ่ถืกบ่ฮู้ มั่วเลย โอ้ย บ่ถืก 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 โอ้ย ตัวใหญ่อยู่ดิ ป่นอิ่มพุ้นเด้นี่ ป่นอิ่มพี่น้อง ป่นอิ่ม ประเด็นคือมันสิหลุดออกมาจั่งใดท่อนละ ฝนก็ตกบาดนี้ โอ้ย ออกมาไหม พลาดไปแล้วก็คือบ่ได้นั่นแหละ คันแนวนี้ เสียดายบ่ได้ ไป เสียดายบ่ได้วะ ไป